สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ได้แล้วค่ะ โคมไฟ นี่นะคะ ไปใส่เนาะ ไปหาเขียดนะคะพี่น้อง เอ้ย ใส่หัวก็ได้จ้ะเด้อ เตรียมแล้ว ไปละค่ะ ไปหาเขียด แต่มื้อนี้อากาศมันฮ้อน เจ๊ฟ้าสิไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปค่ะ ไปนำเจ๊ฟ้า ไปบ่ ไปนำกันไปบ่จ้า เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วน เว้าม่วนเท่าใดเฮงไปเมื่อหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ไปไต่เขียดนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ้า พี่น้อง เจ๊ฟ้ามาเลยเด้อจ้าเด้อ
เขียดเด้อ
มาเยี่ยงเขียดนะจ้า มาไต่เขียด ไต่เขียดนะจ้าพี่น้องจ้า
จะเห็นใส่หัวมันจ้ะ
ใส่ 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 นี่ไง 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 นี่ไงค่ะ เขียดจ้า อากาศมันร้อนจ้า
ลงไปนี้
ก็เอาลงใส่ขวดจ้า ลงใส่กระป๋องนี่แหละจ้า พี่น้องจ้า มาไต่เขียดนำเจ๊ฟ้าเด้อจ้าเด้อ
มาตามคันนา
มันออกตามคันนานี่แหละจ้าพี่น้องจ้า เด้อค่ะเด้อ
นี่เลยฮ้อนๆ มันจังมีเขียด
อากาศมันฮ้อนนะนะจ้า เจ๊ฟ้าก็เลยมาหาไต่เขียดเยื่องเขียดก่อนจ้าพี่น้องจ้า
เนี่ยลงขวด
ได้เอาลงขวดแล้ว ย่างกายเขียด เจ๊ฟ้า ย่างกายเขียด ตาย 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 พี่น้องเอ้ย ตาบ่มี ตาบ่เห็นหุง เดี๋ยวเด้อ ใส่แว่นตาก่อน นี่เขียดจ้ะพี่น้อง <laughs> โตเขียดจ้า โอ้ย จังแม่นคัก จังแม่นแน่ โอ้โห ตัวใหญ่ เขียดโมกแล้วเนี่ย มันสะท้อนกับแสงไฟ เขียดนั่นเขาเอิ้นนะเนี่ย เขียดโมก
อันนี้ได้เขียดโมก
เขียดโมกจ้ะ เอาใส่ขวดไว้เพื่อว่ามันบ่เต้นออกจ้ะ คันเอาใส่ด่างแบบนี้นะ มันสอดนะ มันอยากมุดออกนะคะ นี่ได้อีกแล้วจ้า โอ้ย ตาเด็กน้อยนี่บ่เดี๋ยวเห็นเขียด ตาเจ๊ฟ้าน่ะบ่เห็นเขียด <laughs> นี่ไงคะ นี่ไงคะ นี่ไง นี่ไงคะ เห็นแล้วจ้า เอาคุบเอา คุบเอา เอาคุบเอา คุบเอา นี่ไงคะ โอ้ มันอยู่แบบนี้เอง เขียด นี่แหละจะเขียด นี่แหละค่ะเขียด โอ้โห โอ้โห นี่ไงคะเขียด
นี่เขียด
นี่ไงคะเขียด
ไปสองเรา
เห็นอีกแล้วจ้า
นี่
อ้าว นี่ไง
นี่
นี่ไงคะ นี่ไง นี่ไงคะ เขียดน้ำเต้าจ้า โอ้ เขียดขาค่ำบ่
เออ
เขียดอันนี้แหละมาต่อยปากนี่บ่ <laughs> บ่แม่นบ่ คนละเขียดเด้อเนาะ
คนละเขียด
เขียดที่นาย อันต่อยปากน่ะจ้ะ
เขียดที่นา
ต่อยปากเจ๊ฟ้าน่ะเขียดที่นา นี่ค่ะ
จังเราบอก
เอามาเบิ่งดู เบิ่งดู เอาใส่ฝ่ามือเบิ่งดู นี่จ้า
นี่ดิ
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเขียดนะคะ มาไต้เขียดจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ ตัวเขียดจ้า เอามาคุบซะแม่ มาคุบซะแม่ บ่มีมือคุบได้มือหนึ่ง
ตัวเขียด
ตัวเขียดเหรอคะ ตัวเขียดนี่ไงคะ เขียดค่ะ จึ๊บนะ ตัวเขียด แม่จานน้อยกำลังมาจับเขียดจ้ะพี่น้องจ๋า แม่จานน้อยค่ะ แม่จานน้อยมาหาเขียดซอยเจฟ้า มากับเจฟ้าจ้า หน้ากับหลานจ้า นี่แหละค่ะ หาเขียดเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ พากันหาเขียดจ้ะพี่น้องจ้า
นี่ต้น
นี่ นี่ ตัวนี้เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ไง แสงไฟเพิ่นมันเป็นเหลืองอาราม แสงไฟเจฟ้าผัดเป็นนวลอ่องห้องอยู่
มันคนละแสง คนละสี
มาหาไต่เขียดจ้ะพี่น้องจ้า ชีวิตบ้านๆ อนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆ สมัยอีพ่ออีแม่เฮาแต่กี้ ก็หาเขียดนั่นนี่แหละสู่กินจ้า เขียดตะปาด <laughs> เขียดตะปาด นี่ อันนี้คือเขียดตะปาดจ้าพี่น้องจ้า เขียดตะปาดแม่น <laughs> เขียดตะปาดจ้าพี่น้องจ้า อันนี้บ่กินเพิ่นดอกมันยาว พี่น้องจ้า พี่น้อง นี่เด้ค่ะ อันเด้ค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ โอ้ เห็นตัวเขียดบ่ จึ๊บ นี่ค่ะ ได้แล้ว โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ไปใส่แล้วบัดนี้ เขียดเหี่ยแล้วพี่น้อง หาบ่เห็นจ่อย ประกาศ พี่น้องจ้า เขียดเหี่ยแล้วบ่เห็นจ่อย โอ้ย จังแม่นคักเนาะ วาสนายางมาพ้อ พะเหี่ยจ่อย เขียดเอ้ยเขียด
ไปแล้ว
ไปแล้ว เอา เยื่องไหม เยื่องไหม นี่ค่ะ
ได้อยู่ได้
เอา มันเดียวบ่เห็น เพราะว่ามันเป็นขวดสีเขียวจ้ะ
ใส่ขวดไว้
ใส่ขวดไว้ พี่น้องจ้า ข้างหลังเจ๊ฟ้าคือมืดอือคือแบบนี้ มาแต่ไต่เขียดจ้าพี่น้อง ก็เหอ แสงไฟก็พอลิบหลี แต่พี่น้องจ้า ได้ซ้ำนี่ละจ้า โอ้ย บ่ได้ตั้งใจว่าสิได้ไปเยื่องเขียดพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี่ละจ้า โอ้ย ส่ำนี้ก็มีแฮงแหละนะคะ ได้กับข้าวหม้อแลงแกงง่ายหม้อหนึ่ง อันนี้ก็คือให้น้าเพิ่นไปเฮ็ดกินโลด เจ๊ฟ้าอิ่มแล้วนะ เจ๊ฟ้าก็ไปหาสรรหามาให้กับพี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ให้ผู้ที่อยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ทางไกลไกลพุ้นละ เพิ่นขึ้นฮอดบ้านได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเห็นเจ๊ฟ้าไปหาเยื่องเขียดแบบนี้ โอ้ย ขึ้นฮอดเด้ ขึ้นฮอดอีพ่ออีแม่อยากมาเด้ หาค่าเครื่องบินซะก่อน ผู้ลางคนว่า นี่ละจ้า ได้ส่ำนี่ละจ้า เขียดจ้า ได้ส่ำนี่ละเด้อจ้าเด้อ